นะครับทุกคนตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะผมสบายดี เมื่อกี้ไม่ได้มีการพาดพิงถึงใครแม้แต่คนเดียวเลยนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มใหม่กันดูครับสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน ทุกคนรู้ไหมครับว่าวันที่5มิถุนายนของทุกปีคือวันอะไร ใช่แล้วครับใครไม่รู้ก็โคตรโง่และโคตรบ้าครับชื่อคลิปแม่งก็บอกอยู่ตรงหน้าเลยเนี่ย ใช่แล้วครับนั่นคือวันสิ่งแวดล้อมโลกนั่นเองนะครับผมโดยใครที่ไม่รู้จะคำว่าสิ่งแวดล้อมแปลว่าอะไรนะครับคุณต้องเป็นเด็ก อนุบาล3แน่นอนครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมได้ search Google มาให้คุณแล้วนะครับผมแต่ถ้าคุณขี้เกียจอ่านหรืออ่านไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก็ได้นะครับสิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นซึ่งอยู่รอบตัวมนุษย์มีทั้งดีและไม่ดีนะครับผม วันสิ่งแวดล้อมนะครับผมคือวันที่จะทำให้เรานะฮะระลึกถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่กำลังทรุดโทรมต่อไปลงต่อไปนะฮะซึ่งฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมใครรำคาญว่านะครับผมครับก็ปิดคลิปไปเลยนะครับผม <laughs> คือเมื่อกี้ผมพูดเล่นนะฮะ ซึ่งวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอก็คือวิธีการลดใช้ถุงพลาสติกนะครับโดยที่ผมบอกว่าลดใช้การใช้ถุงพลาสติกนี่ก็คือ ไม่ได้หมายความว่ามีถุงพลาสติกอยู่แล้วก็ฉีกทิ้งไม่ใช้แม่งหมายถึงเราควรลดการรับถุงพลาสติกซึ่งตอนนี้เซเว่นหรืออะไรต่างๆก็รณรงค์ในการไม่แจกถุงพลาสติกแล้วนะครับยกเว้นซื้อของร้อนนะไม่นับ
พี่แล้วทำไมเราต้องลดการใช้ถุงพลาสติกด้วยอะครับ
อ๋อเพราะว่าถุงพลาสติกนะครับเป็นผลร้ายต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์ทะเลนะครับหรือว่าพืชทะเลนะครับ
แล้วทำไมอะสัตว์ทะเลจะตายแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมอะฮะผมไม่สนใจหรอก
Round one. Fight!
ซึ่งวิธีการลดการใช้ถุงพลาสติกก็คือเปลี่ยนไปใช้ถุงผ้าแทนนะครับผมซึ่งนอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถใช้ถุงพลาสติกเก่าที่ตัวเองเคยมีจากเซเว่นครั้งที่แล้วได้ซึ่งความจริงแล้ววิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นก็มีมากมายจนผมพูดไม่หมดฉะนั้นผมขอแนะนำให้คุณไปหาในอินเทอร์เน็ตแทนซึ่งโดยปกติแล้วจะเป็นสิ่งที่มันอยู่ในสามัญสำนึกของเราอยู่แล้วนะครับเช่นไม่ทิ้งของลงแม่น้ำไม่ทิ้งของเรี่ยราดนะครับผม ซึ่งถ้าสมมุติเราไม่ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วโลกอาจจะไม่มีอยู่ให้คนรุ่นหลังอยู่ต่อไป ก็เป็นได้นะครับผมถ้ามนุษย์โลกไม่ช่วยกันดูแลโลกแล้วแล้วหมาตัวไหนจะมาช่วยดูแลโลกล่ะครับดังนั้นผมขอฝากให้ทุกคนคิดนะครับว่า เราจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือว่าเราจะควรช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อทำให้โลกนั้นสวยงามและน่าอยู่เหมือนเดิมครับเอาละครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ